วันนี้ใครเป็นพ่อเป็นแม่คนน่ะ ลูกไม่มีสตางค์แม่ลูกไม่มีตังค์พ่อแม่เนี่ย ถึงแม้พ่อแม่ไม่มีเงินนะครับ แต่ได้ข่าวลูกลำบากคนที่เจ็บปวดกว่าลูกคือพ่อแม่ แล้ววันนี้อัลลอฮ์กับเราขนาดไหนอะบ่าวของอัลลอฮ์ร้องไห้ บ่าวของอัลลอฮ์ยกมือบอกยารับยาอัลลอฮ์ยารอห์มานยารอฮีมยาคารีม เรียกชื่ออัลลอฮ์พี่น้องด้วยน้ำตา อัลลอฮ์ได้ยินแล้วครับอัลลอฮ์เห็นท่านแล้ว อัลลอฮ์รู้แล้วว่าท่านลำบาก แต่เพื่ออะไร เพื่อเจ้าจะได้ใกล้อัลลอฮ์มากขึ้น เชื่อมั่นบ่าวอัลลอฮ์จะช่วยใกล้นิดเดียวแล้ว จะท้อก็รีบุญนิดเดียวเดี๋ยวอัลลอฮ์ช่วย ดูอดทนไหมสอบบัตรไหม ผ่านไหวไหมบ่าวของข้าไปได้หรือไม่ เขาเชื่อมั่นไหมว่าอัลลอฮ์ช่วย ยิ่งหนักเท่าไรอัลลอฮ์ยิ่งช่วยหนักและยิ่งใหญ่เท่านั้น